สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนก็อยู่กับครูเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะคลิปนี้จะมีความพิเศษหนึ่งอย่างคือเราจะเรียนรวมกันทั้งป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ โดยใช้คลิปเดียว เพราะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ ซึ่งไม่มีในหนังสือเรียนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นความรู้เสริมเกี่ยวกับวันสำคัญและเทศกาลต่างๆตามปฏิทินนะคะ คำว่าวันอาสาฬหบูชาคนจีนอ่านว่าซานเป่าฝอเจียนะคะ และวันเข้าพรรษาคนจีนอ่านว่าโสเซี่ยเจียนะคะ อันนี้เราไปดูกันเลยว่าเขาอ่านว่าอย่างไรนะคะซานเป่าฝอเจีย เหอโสเซี่ยเจีย ก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะอ่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เราจะเรียนกิจกรรมต่างๆที่เขาทำในวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชานะคะว่า กิจกรรมต่างๆที่เขาทำกันเนี่ยคนจีนเขามีชื่อเรียกกิจกรรมเหล่านี้ไหมและเขาเรียกว่าอะไรนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะก่อนที่จะไปดูกิจกรรมต่างๆค่ะเรามาดูประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชานะคะเดี๋ยวเราชื่อขอสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะวันอาสาฬหบูชาก็คือวันที่มีพระภิกษุสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะก็คือวันที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่มฤคทายวันเมืองพาราณสีนะคะแล้วก็ท่านโกณฑัญญะเนี่ยได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุอ่าเป็น อริยบุคคลนะคะแล้วก็ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าให้เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะนี่ก็คือประวัติความเป็นมานะคะต่อไปเราไปดูประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าพรรษามีความเป็นมาอยู่ว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมีหน้าที่ก็คือไป แผ่เมตตาคำสอนให้แก่ประชาชนใช่ไหมคะไม่ว่าจะฤดูใดๆก็ตามแล้วคราวนี้เมื่อถึงฤดูฝนเป็นฤดูทำนาของชาวบ้านใช่ไหมคะอ่ะแล้วพระภิกษุสงฆ์ก็เดินไปเหยียบย่ำต้นพืชต้นกล้าข้าวต้นอะไรต่างๆจนเกิดความเสียหายแล้วก็มีเสียงร้องเรียนจากชาวบ้านขึ้นมานะคะพระพุทธเจ้าก็เลยทรงวางระเบียบใหม่ว่า ให้ในระยะระยะเวลาสามเดือนในช่วงฤดูฝนเนี่ยให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ใดก็ตามที่ตัวเองเดินทางไปถึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านก็เลยเกิดเป็นวันเข้าพรรษาขึ้นมานั่นเองนะคะอ่ะโอเคหลังจากที่เรารู้ประวัติวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาคร่าวๆแล้วนะเราไปดูกิจกรรมที่เขาทำในสองวันนี้กันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ อันแรกอันนี้อ่านว่า เนียนจริงนะคะ เนียนจริง ภาษาไทยแปลว่าสวดมนต์นะคะ คนจีนอ่านว่าเนียนจริง ยกตัวอย่างการใช้ประโยคเนียนจริง เช่น我喜欢念经นะคะ我喜欢念经ก็คือฉันชอบสวดมนต์นะคะอ่ะนี่คือตัวอย่างประโยคนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคำว่าสวดมนต์อ่านว่าเนียนจริงนะคะอ่ะเราไปดูคำที่สองค่ะคำนี้นะคะเป็นรูปคนใส่บาตรแน่นอนความหมายของเขาก็คือทำบุญตักบาตรนะคะคำว่าทำบุญตักบาตรคนจีนอ่านว่าใจเซิงสิงซ่านนะคะใจเซิงสิงซ่านก็คือการทำบุญตักบาตรนะคะ เช่น每天早上妈妈在生行善นะคะ แปลว่าทุกวันตอนเช้าแม่จะทำบุญตักบาตรนะคะอ่ะใจเซิงสิงซ่านทำบุญตักบาตรนะคะ ไปดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะอ่ะคำนี้นะคะ แปลว่าสังฆทานนะคะ การถวายสังฆทานนะคะ คนจีนพูดว่าเซียนปู้ชื่อผินนะคะเซียนปู้ชื่อผิน การถวายสังฆทานนะคะ เช่น我去庙谢布施品ฉันไปถวายสังฆทานที่วัดนะคะ我去庙是献布施品นะคะเมี่ยวแปลว่าวัดนะคะอ่ะเซียนปู้ชื่อผินถวายสังฆทานนะคะ โอเค ต่อไป อันนี้นะคะ เป็นการนั่งฟังธรรมหรือฟังเทศน์นะคะ คนจีนอ่านว่าทิงจิงนะคะ ทิงจิงก็คือฟังธรรมหรือฟังเทศน์นะคะ เช่น我在听经我在听经ฉันนั่งฟังธรรมหรือฉันกำลังนั่งฟังธรรมนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป อันนี้เป็นการเวียนเทียนนะคะคำว่าเวียนเทียนคนจีนใช้อย่างไรนะคะ คนจีนใช้คำว่าเวียนเทียนก็คือฉินจูหลี่นะคะฉินจูหลี่ก็คือเวียนเทียนนะคะ เช่น到守夏节的时候我们喜欢去寻主礼นะคะ到守夏节的时候我们喜欢去寻主礼นะคะ แปลว่าเมื่อถึงวันเข้าพรรษา พวกเราชอบไปเวียนเทียนนะคะอ่ะคำว่าเวียนเทียนก็คือฉินจูหลี่นะคะอ่ะคำถัดไปค่ะ คำนี้ อ่ะเด็กๆเห็นภาพแล้วเด็กๆคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ ใช่ค่ะคำนี้ก็คือนั่งสมาธินะคะ คนจีนอ่านว่าตาจั่วนะคะ ตาจั่วแปลว่านั่งสมาธิค่ะ เช่น我每天晚上打坐我每天晚上打坐แปลว่า ในตอนเย็นของทุกวันฉันจะนั่งสมาธินะคะตาจั่วนั่งสมาธินะคะ โอเค เราไปดูคำถัดไปค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการปล่อยนกปล่อยปลานะ ปล่อยนกปล่อยปลา เราอ่านว่าอะไร อ่านว่าฟังเชิง หยีเหนียว ฟังเชิงหยีเหนียวนะคะ คือปล่อยนกปล่อยปลา คำว่าหยีนะคะ คำว่าหยีแปลว่าปลา คำว่าเหนียวแปลว่านกนะคะ ฟังเชิงก็คือปล่อยสิ่งมีชีวิตนะคะ ฟังเชิงหยีเหนียวก็คือการปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เช่น今天我们去放生鱼鸟吧今天我们去放生鱼鸟吧อ่ะวันนี้พวกเราไปปล่อยนกปล่อยปลากันเถอะนะคะคำว่าปล่อยนกปล่อยปลาก็คือฟังเชิงหยีเหนียวนะคะหยีถ้าบอกว่าปล่อยปลาคำเดียวล่ะฟังเชิงหยีหรือฟังหยีนะคะ ถ้าปล่อยนกล่ะ ก็คือฟังเชิงเหนียวหรือฟังเหนียวนะคะอ่ะโอเค เราไปดูถัดไปค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการทำบุญใส่บาตร เป็นการถวายสังฆทาน ถ้าทำสิ่งต่างๆ หรือทำความดีรวมกันอะไรต่างๆ หรือทำบุญอะไรนะคะ เราเรียกว่าการทำบุญ อ่านะคะ ใส่บาตร ทำความสะอาดลานวัด หรือบริจาคเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เราจะเรียกว่าการทำบุญรวมๆอยู่ในคำเดียวนะคะ คำว่าทำบุญอ่านว่าซิวกงเต๋อนะคะ ซิวกงเต๋อแปลว่า ทำบุญนะคะ ซิวกงเต๋อ เช่น 他喜欢做ซิวกงเต๋อ 他喜欢做ซิวกงเต๋อ เขาเป็นคนชอบทำบุญนะคะ คำว่าทำบุญคือซิวกงเต๋อ อ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับคำศัพท์ที่ เรา ศึกษามาในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นคำง่ายๆนะ เด็กๆสามารถลองใช้ลองฝึกได้นะคะ อ่ะ หลังจากที่เราดูคำศัพท์ไปแล้วนะ เราไปดูงานที่จะสั่งกันก่อน อ่ะ อันนี้เป็นงานสำหรับป สี่ และป ห้า นะคะ ในรายวิชาภาษาจีน ให้นักเรียนทำแผ่นพับเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชานะคะ โดยให้วาดภาพกิจกรรมต่างๆลงในแผ่นพับนะคะ ทั้งหมด พับละหนึ่งภาพนะคะ แผ่นพับละหนึ่งภาพ หนึ่งหน้าต่อหนึ่งภาพนั่นเองนะคะ แผ่นพับจะมีอยู่ทั้งหมดสามพับก็จะรวมทั้งหมดสามภาพใช่ไหมคะ แล้วให้เราเขียนชื่อกิจกรรมเป็นภาษาจีน แล้วแปลความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยเผื่อบางคน มองไม่ชัดหรือยัง ไม่เก็ตว่าคืออะไรนะคะ อันนี้อ่ะอันนี้เราไปดูหน้าปกกันก่อนนะคะ ตัวอย่างหน้าปกของป สี่ และป ห้า นะคะ อันแรกนะ ให้เขียนภาษาจีนคำว่าอาสาหบูชาก่อนนะคะ ก็คือซานเป่าฝอเจียนะคะ วันอาสาฬหบูชาแล้วตามด้วยภาษาไทยนะคะ วันอาสาฬหบูชา ต่อมาตามด้วยรูปภาพ รูปภาพไม่จำเป็นต้องเหมือนกับที่เราชื่อทำนะคะ รูปภาพหนูจะวาดภาพอะไรก็ได้ ที่มันเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชานะคะอ่าหรือการทำบุญในวันนั้น หรือการทำกิจกรรมในวันนั้น หนูจะใช้รูปภาพอะไรก็ได้นะคะ ครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ครูไม่ได้บอกว่าหนูต้องวาดรูปตามครูนะคะอ่ะหลังจากที่วาดภาพอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะเขียนชื่อค่ะเด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ เลขที่เท่าไหร่ และก็อยู่โรงเรียนอะไรนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ จะใช้สีน้ำ สีไม้ สีชอล์ก สีอะไรก็ได้ สีฝุ่น ตามที่เด็กๆสะดวกนะคะ โดยให้ใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ใช้กระดาษ เอ สี่ ในการทำ อ่ะ นี่คือหน้าปก เราไปดูข้างในค่ะ อันนี้ข้างในแผ่นพับนะคะ พับที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ สมมุติว่าเราวาดภาพนั่งสมาธิใช่ไหมคะ อ่ะ เราวาดภาพนั่งสมาธิ เราก็เขียนตัวภาษาจีนกับภาษาไทยที่เป็นความหมายของเขาที่เกี่ยวข้องกับรูปที่เราวาด รูปภาพเราจำเป็นต้องวาดรูปคนนั่งสมาธิไหม ไม่จำเป็นค่ะ เราจะวาดรูปอะไรก็ได้ อันนี้คือครูยกตัวอย่างให้ดู ว่าสมมุติว่าเป็นภาพนั่งสมาธิเฉยๆนะคะ หนูจะวาดการปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหม ได้ เวียนเทียนได้ไหม ได้ วาดอะไรก็ได้ตามที่หนูอยากจะวาดนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับจากคำศัพท์ที่ครูให้ หนูจะยกคำไหนมาวาดก่อนก็ได้นะคะ อ่า นี่คือแผ่นที่สอง ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แผ่นที่สองก็คือวาดภาพหนึ่งภาพ แล้วก็เขียนภาษาจีน แล้วก็เขียนความหมายภาษาไทยนะคะ อ่า วาดภาพ ทำบุญใช่ไหมคะ บุญ หนูก็เอาคำว่าทำบุญภาษาจีนลงมาใส่ แล้วก็ใส่ทำบุญภาษาไทยลงไปนะคะ แผ่นพับที่สามก็เหมือนกันค่ะ ใช้ภาพอะไรก็ได้แล้วแต่เรา แผ่นพับที่หนึ่ง แผ่นพับที่สอง แผ่นพับที่สาม วาดอย่างละหนึ่งรูปก็พอ แล้วก็เขียนภาษาจีน พร้อมกับความหมายภาษาไทย ระบายสีให้สวยงามนะคะ แค่นั้นเอง นี่คืองานของป สี่ และป ห้า ค่ะ ต่อไปเป็นงานของป หก นะคะ งานของป หก นะคะ จะเป็นวิชาภาษาจีน รวมกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้ทำแผ่นพับเกี่ยวกับวันอาสาเหมือนกัน แต่ว่าของป หก เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง กิจกรรมต่อ หนึ่ง พับนะคะ ทั้งหมดมี สาม พับจะรวมเป็น หก กิจกรรมนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อกิจกรรมเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ดังตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ตัวอย่างหน้าปกแผ่นพับของป หก นะคะ ให้เขียนตัวภาษาอังกฤษก่อนว่าอาสาฬหบูชานะคะ และต่อมาตามด้วยภาษาจีน ซานเป่าฝอเจียนะคะ ตามด้วยภาษาไทย วันอาสาฬหบูชา ตามด้วยรูปภาพวาดรูปอะไรก็ได้ ให้มันเกี่ยวข้องกับวันอาสาฬหบูชาหรือกิจกรรมที่ทำนะคะ ต่อมาก็เป็นชื่อชั้นเลขที่แล้วก็โรงเรียนนะคะ นี่คือหน้าปก เช่นเดียวกันค่ะ ใช้สีอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองถนัดนะ อ่ะ ต่อมาข้างใน ข้างในแผ่นพับแผ่นที่หนึ่งของป หก ใช่ไหมคะ อ่า รูปแรกใช่ไหมคะ สมมุติว่าเป็นรูปนั่งสมาธินะ หนูก็วาดรูปคนนั่งสมาธิ แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษคำว่านั่งสมาธิ ภาษาจีนคำว่านั่งสมาธิ แล้วก็ภาษาไทยนั่งสมาธินะคะ นี่คือ อันแรก ต่อมานะคะ ภาพที่สอง สมมุติว่าเป็นการทำบุญ หนูก็วาดภาพคนทำบุญอะไรก็ได้ และเขียนว่าทำบุญภาษาอังกฤษ ทำบุญภาษาจีน แล้วก็ทำบุญภาษาไทยนะคะ นี่คืองานของป หก นะคะ หนึ่งพับจะต้องมีสองภาพ แสดงว่ามีทั้งหมดสามแผ่นพับ หนูจะต้องมีทั้งหมดหกภาพนะคะ ต่อมาแผ่นพับที่สอง หนูก็วาดภาพ เขียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย วาดภาพ เขียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทยนะคะ เขียนภาษา เอ่ย วาดภาพก่อน เขียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย วาดภาพ เขียนภาษาจีน ภาษาอังกฤษก่อนค่ะ แล้วก็ภาษาจีน แล้วก็ ภาษาไทยนะคะ นี่คืองานของป หก จะใช้ จะใช้ สีอะไรก็ได้นะคะ ครูไม่ได้จำกัด แล้วรูปภาพไม่เหมือนกับที่เราชื่อสอนได้ไหม ได้ เป็นภาพตามจินตนาการของเราก็ได้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นภาพนั่งสมาธิเหมือนกับที่เราเชื่อเอามาให้ดูเท่านั้น ต้องเป็นภาพทำบุญเหมือนกับที่เราเชื่อเอามาให้ดูเท่านั้น ถ้าหนูมีภาพที่แตกต่างหรือหนู ไปเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ต หนูบอกว่าเออภาพนี้ฉันชอบภาพนี้ฉันอยากวาดภาพนี้ แบบนี้ดีกว่า หนูทำได้ไหม ทำได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ คลิปวิดีโอพิเศษของเราที่เรียนกันทั้งป สี่ ป ห้า ป หก นะคะอ่ะเป็นคลิปพิเศษและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันแยกคลิปเหมือนเดิมนะคะอ่ะอันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจดูคลิปตั้งใจทำงานให้ออกมาเป็นชิ้นงานที่สวยงามสมกับที่ป สี่ ป ห้า ป หก ทำนะคะ แล้ว ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้า ลิงก์วิชาต่างๆของสายชั้นตัวเองนะคะ สายชั้นป สี่ วิชาภาษาจีนก็ส่งในลิงก์ของวิชาภาษาจีนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ป ห้า เหมือนกัน ป หก ก็ให้ส่งงานเข้าอัลบั้มตามที่ ครูประจำชั้นสร้างไว้นะคะอ่าและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ